มาตรา 121 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นตัวกำหนดอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ว่าสามารถเข้าไปสอบสวนคดีอาญาแบบไหนได้บ้าง และมีข้อจำกัดอะไรในคดีบางประเภท พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่จะสอบสวนคดีอาญาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือคดีใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคดีลักทรัพย์ คดีฆ่าคนตาย คดียาเสพติด หรือคดีฉ้อโกง ล้วนอยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะเริ่มต้นกระบวนการสอบสวน เพื่อรวบรวมหลักฐานหาความจริง ตัวอย่างเช่น มีเหตุการณ์คนถูกแทงเสียชีวิต พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจเข้าไปในที่เกิดเหตุ ตรวจสอบหลักฐาน สอบปากคำพยาน และจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ทันที เพื่อเริ่มกระบวนการสอบสวน หรือมีเหตุรถชนกัน มีคนบาดเจ็บสาหัส ตำรวจพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสอบสวนหาสาเหตุว่าใครเป็นฝ่ายผิด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย แม้พนักงานสอบสวนจะมีอำนาจสอบสวนทุกคดี แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับคดีบางประเภทที่เรียกว่าคดีความผิดต่อส่วนตัว ในคดีพวกนี้ พนักงานสอบสวนไม่สามารถเข้าไปสอบสวนได้เองเลยทันที จะต้องรอให้ผู้เสียหายเนี่ยยื่นเรื่องร้องทุกข์ตามขั้นตอนที่ถูกต้องเสียก่อนเท่านั้น ตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจึงจะมีอำนาจเริ่มการสอบสวนได้ คดีความผิดต่อส่วนตัวคืออะไรก็คือความผิดอาญาที่กฎหมายถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนสิทธิส่วนบุคคลโดยตรง ไม่ได้กระทบต่อสังคมหรือว่าความสงบเรียบร้อยโดยรวมมากนัก และกฎหมายก็ต้องการให้ผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ ตัวอย่างของคดีความผิดต่อส่วนตัวก็อย่างเช่น คดีหมิ่นประมาท เป็นการด่าทอหรือว่าใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ย ถ้าเราถูกด่าเนี่ย เราก็จะเลือกฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ได้ หรือว่าคดีฉ้อโกง เป็นการหลอกลวงให้เราเสียทรัพย์ เราจะให้อภัยหรือว่าไม่เอาเรื่องก็ได้ หรือว่าคดีทำร้ายร่างกายที่ไม่ถึงกับสาหัส แค่บาดเจ็บเล็กน้อย คดีลักทรัพย์ที่มีความสัมพันธ์พิเศษกัน เช่น ลักทรัพย์ระหว่างสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแล้ว หรือว่าคดีที่ทำให้เสียทรัพย์ เป็นการทำให้ของเนี่ยเสียหายเล็กๆน้อยๆคำร้องทุกข์ตามระเบียบคืออะไร ก็คือการที่ผู้เสียหายเนี่ย เช่นคนที่ถูกด่า ถูกโกง หรือว่าถูกทำร้ายเนี่ย ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน ด้วยเจตนาชัดเจนว่าต้องการให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด และตำรวจก็จะบันทึกเรื่องราวหลักฐานและเจตนาของผู้เสียหายไว้อย่างเป็นทางการ การแจ้งความเพื่อต้องการให้ดำเนินคดีนี้ต้องทำภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย โดยทั่วไปก็คือ 3 เดือนนับแต่รู้เรื่อง และรู้ตัวผู้กระทำความผิด ตัวอย่างเช่น นายก้องเนี่ย โพสต์ Facebook ด่านางสาวอ้อมอย่างเสียหายซึ่งเข้าข่ายหมิ่นประมาท ตำรวจทำอะไรได้บ้าง ถ้ายังไม่มีการร้องทุกข์ ตำรวจที่เห็นโพสต์นั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปจับกุมนายก้องหรือว่าเริ่มสอบสวนได้เองทันที เพราะว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว แต่ถ้ามีการร้องทุกข์แล้ว คือนางสาวอ้อมรู้สึกว่าเสียหายจึงไปที่สถานีตำรวจ แล้วก็แจ้งความว่าต้องการดำเนินคดีกับนายก้องในข้อหาหมิ่นประมาท ตำรวจก็จะบันทึกคำร้องทุกข์ เอาไว้ เมื่อมีคำร้องทุกข์แล้ว พนักงานสอบสวนจึงจะมีอำนาจเริ่มสอบสวน ก็เรียกนายก้องมาสอบปากคำรวบรวมหลักฐานต่างๆ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มาตรา 121 นี้จึงเป็นหลักการที่บอกว่า พนักงานสอบสวนมีอำนาจกว้างขวางในการสอบสวนคดีอาญาเกือบทุกประเภทเพื่อที่จะปกป้องสังคมแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย แต่สำหรับคดีที่เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ กฎหมายก็ให้สิทธิ์แก่ผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ เพื่อไม่ให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องที่ไม่ใช่ความประสงค์ของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง